สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่ผม 12 Time นะครับซึ่งในวันนี้นะฮะเราอยู่ใน Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์ที่แอดมินเป็นคนที่ขายไก่เก่งที่สุดในประเทศไทยนะครับผมเอาง่ายเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ขายไก่ได้ทุนเยอะที่สุดในประเทศไทยนะฮะเพราะว่าแอดมินเซิร์ฟไม่มีแอดมินเซิร์ฟประเทศไทยคนไหนขายไก่วันนี้นะครับเราจะเล่น Minecraft Skywars กันนะฮะซึ่งแน่นอนว่าวันนี้ผมจะโชว์ความสามารถของ คนมียศใช่ถ้าเกิดสมมติว่าผมเพิ่งกดเริ่มเกมเลยนะผมอยากรู้ว่าของฟรีของมันมีอะไรบ้างคือผมเคยมาเล่นแล้วใน live stream แต่ผมก็พยายามคิดว่าน่าจะมีของดีๆให้ผมอยู่ Premium Legendary Legendary พระเจ้าช่วย น่าจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมเพื่อนรัก สินเซา XD ไอ้บ้านพ่อมขายไก่ปะเนี่ย <laughs> สัตว์เอ้ยก็คือว่าในอย่างที่ผมบอกไปว่าเซิร์ฟนี้ถ้าเกิดคุณไม่มียศคุณก็จะไม่มีเหี้ยอะไรในชีวิตนี้ แม้แต่ inventory หรือว่าแม้แต่การที่ว่ามึงจะมีสิทธิ์ในการเปิดของและให้มึงมีของดีออกมาหรือแม้แต่เน็ตมึง ก็ไม่ดีโอเคครับถ้าเกิดสมมติคุณไม่มีเงินไม่ได้เป็นลูกคุณรวยหรือไม่ได้เป็นอะไรแต่อย่างใดนะครับคุณก็จะไม่มีของดีๆในเซิร์ฟนี้ทั้งสิ้นมาครับผมโอเคสิ่งที่คุณจะได้มาเนี่ยก็คือเกราะหนังโง่ๆทั้งที่ฝั่งตรงข้ามแม่งเสือกได้เกราะเพชรมากูก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรเหมือนกันไป กันดีกว่าทุกคน ผมว่าเราคนนูนี่ไอ้ยะเพื่อนช่วยเว้ยผมต้อง support เพื่อนให้เต็มที่ต้อง support เพื่อนให้เต็มที่ไปเพื่อนอ๊บ ตายได้เกิดสมมติผมเอายศจริงๆผมมาไอตัว ID หลักอะที่แอดมินคนขายไก่ให้ของผมมาไอเชี่ยมาถึงมึงมีเกราะเพชรเต็มยศเลยเว้ยกูก็มีความรู้สึกว่าแบบ โอ้เชิตไม่เป็นไรครับผมคิดว่าเราต้องชนะกันได้ในเกมให้ทรายกูมา ให้มาหาพ่อมันกูจะต่อยยังไงเนี่ย มึงบ้าไปเนี่ยเพื่อน จะเอาอะไรไปสู้กับมัน ฮะกูจะอะไรไปสู้กับมันพูดกับกูมากูจะอะไรไปสู้กับมันโอ้โหธนูมันก็มีกูมีไหมและรอยยิ้มไม่กลัวอะไรสู้ บ้าไปชายบ้าไปชาย ไอ้ไหมและรอยยิ้ม โอ้ ไหมและรอยยิ้มแท็กโอ้โหไอ้ชิคกูมีไหมและรอยยิ้มกูชนะได้ นั่นแหละ แน่จะปาอัดอันนี้ปาอัดปาอุดปาอุดเอา แล้วก็ตายหาคู่เยี่ยมไปเลยโอ้เซิร์ฟคุณภาพไอ้หวัดเด TWNZ 30ฉันรู้ว่านายจะเป็นสิ่งที่ ดีที่สุดในชีวิตฉันที่ฉันจะได้เจอมาเพราะว่านายเป็นคู่หูดูโอที่ดีที่สุดที่ฉันจะเจอมา ผมว่าตานี้นะสิ่งดีๆในชีวิตต้องได้ก่อเกิดกับตัวกูใช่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 เอาไม่หมดเอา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 หมดโอ้ยเย็ดแม่เอาหมดอ้ายสัตว์เหลือให้ก็ต่อมั้งเนี่ยโอ้ เย็ดแม่พลัมพรื้นี่พี่เบ้า ไอ้เชี่ยนั้น ควยเชี่ยนี่ skin Mister People เสือกมีชุดเกราะเพชรเต็มยศอีกตัวหนึ่งบอกมาว่าตีกูได้ของมาแค่ไรสัตว์ โอ้ยเหี้ยเอ้ยเฮ้ยฉันรู้ว่าถึงแม้ความยุติธรรมมันจะไม่มีแต่เราสามารถจะจับมันได้นะเพื่อนนะ โอ้ยเชี่ยดาบอย่างแรงอะดาบอย่างแรงนี่ดาบอย่างแรง กูต้องการฮิวกูทีกูไม่อย่ามัดโอ้ my god โอ้สุดยอดเลยเพื่อน นายให้ของฉันมานายเป็นเพื่อนที่ดีมากเลยล่ะบอกให้ว้าวฉันว่านายต้องเป็นคู่หูดูโอที่ดีที่สุดสำหรับฉันในชีวิตนี้บายเพื่อน ถึงว่าเราจะไม่มีแค่ไหมและรอยยิ้มเท่านั้นแหละแต่ว่าเราสามารถเอาไหมและรอยยิ้มนั้นไปแจกจ่ายให้คนอื่นได้ตามมา มาเลยเพื่อน ถึงแม้ว่ากูจะมีเพียงแค่ไหมและรอยยิ้มเท่านั้น เอ้ยเอาอะไรเพื่อนเอาอะไรโอ้ ว้าวฉันว่าแล้วเชียววันนายจะเป็นดูโอที่ดีสุดของฉันเลยล่ะโอ้พระเจ้าช่วยกล้วยปิ้ง โอ้ บอกแล้วเนี่ยมันคือ best duo ในเซิร์ฟไทยนายทำได้นะต้า TWN ฉันรู้ว่านายทำได้ฉันรู้ว่านายมันคืออัจฉริยะในเกมสกายวอลนั่นไม่งั้นนายจะไม่สามารถฆ่ามันได้ นายมีธนูไหม Arrow no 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 กูไม่ต้องการ arrow arrow กูจะเอาธนูไม่ใช่ว้าวเอ้ยพูดภาษารู้เรื่องวะเฮ้ยนายเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับฉันมากๆเลยนะเอาล่ะถึงฉันจะจัดการให้เองนะขอแค่มีธนูก็พอ ธนูหมอยและรอยยิ้มใช่ธนูหมอยและรอยยิ้มอย่าลืมหมอยและรอยยิ้มด้วยเรื่องสำคัญมากๆเอาล่ะผมจะทำการสร้างธนู power จุด TNT นะ เอ้า What the fuck is this ชื่ออะไรเลยเนี่ย อะไรเนี่ยผมมีความเชื่อว่าหมอยและรอยยิ้มผมจะจัดการได้ว่านายจัดการ ว้าวคู่หูที่ดีที่สุด the best duo เอา มาจากไหนนะมาจากไหนนะ เอาเด้เอาเด้โอ้ แค่กูสู้ยังไงเนี่ยตีกู3ทีแตก พอกันทีผมว่าไม่มีมินิเกมไหนที่ควรจะเท่าเทียมเท่ากับเบสบอลแล้วล่ะคุณวันนี้ผมจะสอนเรื่องความเท่าเทียมให้คนดูนะว่าเบสบอลมันเข้าเทียมยังไงเอาล่ะเริ่มกดเข้าไปได้ว้าวเพื่อนรักฉันรู้ว่าพวกนายเนี่ยไม่มีใครมียศใช่ไหมล่ะหรือว่ามึงมียศกันนะเฮียเอาล่ะเอางี้ดีกว่านะพวกเราจะต้องเล่นแบบว่าโชว์ความเป็นสุดยอดของสุดยอดเรียกว่าสุดยอดของลูกผู้ชาย ใช่ไหมล่ะ มาดิ แทงไม้ตีหัวพ่อ แทงไม้ตีหัวพ่อมาดิว้าว ผมว่ามันยุติธรรมดีนะมันก็ แต่ความแหลกเหี้ยนี่คืออะไรเนี่ยจู่ๆแบบ ผมว่ามันแหลกอยู่นะ มันก็แหลกมันแหลกที่เน็ตกูแหลกที่เน็ตเซิร์ฟ เนี่ย ping กู22 ping 22ไอ้เหี้ยเซิร์ฟคุณภาพโอ้โหมึงดูมึงเดินดูมึงเดินไอ้เหี้ยเซิร์ฟไทยวิ่งไม่ได้สัตว์คุณนึกว่าอยู่ออสเตรเลียเหี้ยไอ้เหี้ย pro player ออสเตรเลียแล้วกูถึงเวลาละถึงเวลาโชว์แบบความเป็น pro player ออสเตรเลียละออสเตรเลียไอ้เหี้ย วันหลังกูไม่เป็นอัฟกานิสถานเลยเหรอวะ สีเหลืองด้วย อะไรของมึงเนี่ยอะไรของมึงเนี่ยอะไรของมึงเนี่ยโอ้เซิร์ฟคุณภาพแหลกจริงๆ โอ้ไม่สีเหลืองนรงฤทธิ์ไม่เอา อะไรของมึงเนี่ย ไม่เป็นไรมันก็ยังไม่ตกมันก็อยู่ข้างล่างอยู่ต่อไปเพราะฉะนั้นผมจะไปจัดการสีเหี้ยนี้แล้วกันนะสีเขียว ซึ่งหนอมาเซิร์ฟ อะไรของมึงเนี่ยไอ้เหี้ยอ้าวกล่องเพชรอ้าวกล่องเพชรเต็มยอดไอซิสกูจะเอาตีกูทีเดียวตาย คุยอะไรเนี่ยเอามึงใครเนี่ยมึงใครเอาเสือกคุยอะไรกับฐานเสือกคุยเสือกคุยในฐานเสือกคุยฐานกูเสือกคุยในฐานกูเสือกคุยในฐานกู ไม่ไม่ไม่เซิร์ฟคุณภาพเหี้ยคุณภาพคับแก้วจริงๆเลยมึงอะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะฮะน่าจะไม่มีอะไรมากกูพอแล้วกับเซิร์ฟนี้แต่เกิดสมมติว่ากูไม่มียศแล้วกูเข้ามามันเหมือนกับความต่างคุณแหละเอาเป็นว่านะครับผมถ้าคุณจะเล่นเซิร์ฟไทยนะสิ่งแรกที่คุณต้องมีคือเงินไอ้เหี้ยไม่มีเงินก็พอไป bye